สวัสดีค่ะพวกเราอารีนาสแตม
สวัสดีค่ะพวกเรา ARENA พริม
จากโฟร์
จาก World One Music ค่ะ
วัน Music ค่ะ
Good
โควิดมีผลกระทบกับเราไหม
มีไหมก็มีอยู่นะคะ ไม่สามารถไปเจอแฟนๆได้
네, 일단 저희가 코로나 때문에 잘 활동을 하고 있지 못하고 있어요. 콘텐츠 촬영도 정말 한정적이게 촬영을 하고 있는데 사실 잘 촬영을 할 수 없는 상황이어서 정말 팬분들께 정말 어, 죄송하고 이제 코로나가 좋아지면 앞으로 더 좋은 모습과 좋은 콘텐츠들 많이 보여드리겠습니다. 많이 기대해 주세요.
เอ่อเพลงที่แล้วที่เราปล่อยไปกระแสตอบรับจากแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะ
คือก็กระแสตอบรับดีมากๆนะคะ ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆอีกเหมือนกันนะคะ ที่ชื่นชอบพวกเราแล้วก็คอยติดตามพวกเรา เนื่องด้วยตอนนี้สถานการณ์ก็อย่างที่รู้ๆกันก็โควิดแล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ให้กำลังใจพวกเราดีมากนะคะ แล้วก็รู้สึก
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็จะ
ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เข้าใจที่
ทำคอนเทนต์ทำร้องเพลงโชว์ให้ทุกคนดูบ่อยๆนะคะ
ค่ะเอ่ออันนี้เป็นซิงเกิลใหม่ความพิเศษของซิงเกิลนี้ใครมีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ซิงเกิลนี้จริงๆซิงเกิลที่แล้วเนี่ยจะเป็นเพลงที่แบบเต้นเป็นเพลง powerful แต่ว่าพอเป็นซิงเกิลนี้เหมือนจะเป็นตรงข้ามกับอย่างที่แล้วเลยค่ะ คือจะเน้นไปทางร้องมากกว่า แล้วก็โชว์เหมือน the opposite side แบบด้านตรงข้ามกับ เอ็ม วี เพลงที่แล้ว เอ็ม วี ก็ถ่ายที่ทะเลด้วย แล้วก็เป็นเพลงคือมีเต้นเบาๆค่ะ ก็เป็นแบบ performance ร้องเพลงมากกว่า
ค่ะ
การถ่าย เอ็ม วี ก็คือเราพูดถึงการถ่าย เอ็ม วี ที่ทะเลเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหม
네, 일단은 저희 그 Move On이 Come Get It Now보다 정말 더 먼저 찍은 거거든요. 그래서 정말 첫 번째 촬영이어서 정말 떨리고 정말 설렜던 그런 촬영인데 감독님 분들도 정말 저희 처음인 만큼 잘 맞춰주시고 잘 오 잘하고 있어 잘하고 있어 막 이래주셔서 더 이제 재밌게 했던 기억이 있습니다.
ขอถามมินซอตอนนี้เรื่องการเรียนภาษาไทยของมินซอค่ะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ารู้สึกว่ามินซอพูดได้เยอะจนมีเพลง cover เป็นภาษาไทยแล้ว
열심히 네, 공부하고 이렇게 잘 말하려고 노력하고 있고요. 정말 그 커버송은 커버송 준비할 때 이제 처음 이제 처음 들어보는 노래였는데 이제 한 번에 마스 <laughs> 마스터를 했거든요.
ค่ะเขา master ภายในหนึ่งรอบที่ซ้อมเลยนะคะเพลง cover เขา
네. 네, 그 래 서 정말 네, 점점 늘고 있구나를 느끼고 있는 그 런 거였습니다.
อืม
อันนี้ถามแต่ละคนเลยแต่ละคนวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างคะของตัวเอง
ก็คือจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คือสำหรับหนูอะค่ะหนูก็ไม่ได้วางเป้าหมายอะไรไว้แค่อยากจะเหมือนอยากจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วก็อยากจะให้คนมาฟังเพลงของเรามากขึ้นค่ะ
จริงๆ หนูอยากทำหลาย ๆ อย่างอะค่ะ อยากลองนู่นลองนี่อยากร้องเพลง จริง ๆ เป้าหมายตอนนี้เลยที่ใกล้ที่สุดที่อยากทำได้ ก็คืออยากร้องเพลงให้ทุกๆคนฟังแบบไลฟ์แบบที่มาเจอหน้ากันได้จริง ๆอะค่ะ เพราะตอนนี้มีโคโรนาอยู่ก็เลยยังเจอใครไม่ได้ แต่ว่าก็อยากมีแบบ นั่งร้องเพลงให้ทุกคนฟังชิวๆอะค่ะ
저는 일단 가까운 목표로 본다면은 팬분들과 먼저 만나서 소통하는 게 정말 가장 가까운 목표고요. 좀 멀게 좀 넓은 목표로 봤을 때는 어, 한번 콘서트도 저희가 곡을 많이 내면 콘서트도 꼭 해보고 싶고 제가 꼭 하고 싶었던 연기 활동이나 이렇게 여러 가지 액티비티한 활동들을 많이 해보고 싶습니다.
อ่าเรื่องเรียนแต่ละคนก็ยังเรียนอยู่ตอนนี้แบ่งเวลาเรียนกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับพริมตอนนี้จริงๆ ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดเรียนเป็นเขาเรียกว่าอะไรปิดเทอม
พี่เธอ
<laughs> ปิดเทอมอยู่ แต่ว่าจริงๆ เวลาเปิดเทอมพิมก็ไปเรียนปกติ แล้วก็หลังจากเรียนเสร็จก็จะมาซ้อม หรือไม่บางวันถ้ามี schedule ถ้ามีสิ่งที่ต้องทำที่บริษัทก็จะเข้าห้องซ้อม ก็คือแบ่งเวลาเรียนกับเวลาทำงาน ได้
ส่วนเชอแบมก็ตอนนี้ก็เหมือนกันค่ะกำลังเตรียมตัวที่จะเข้ามหาลัยนะคะหนูเป็นนิสิต
ตบมือให้กับนิสิตนะคะ
ตบมือ
พักสู้ โอเคต่อ
네, 저는 이제 중학교 마지막 시험을 준비하고 있거든요. 이렇게 스케줄 병행하면서 시간 날 때마다 이렇게 공부를 하고 있습니다.
อันนี้ขอถามเชอแตม
ค่ะ
การที่เราเป็นพี่ใหญ่ในวงเราต้องดูแลน้องๆยังไงบ้างคะมีพูดคุยแนะนำหรือว่าบอกอะไรน้องๆบ้าง
คือจริงๆไม่รู้เราดูแลน้องหรือน้องดูแลเรา <laughs> แต่ว่าก็คือด้วยความที่ว่าเราอายุมากสุดอะค่ะเราก็พยายามให้กำลังใจน้องๆแล้วก็ให้ advice กับน้องๆนะคะเหมือนแบบเวลาเขามีอะไรขัดข้องหรือว่าเขา
ค่ะจะ
คิดถึงบ้านหรืออะไร
รับหน้าแทนเหมือนเวลาไปคุยกับใคร ไปเรียกว่าอะไรคะ
ใช่ค่ะเหมือนเวลาโดน
ดุ
โดนดุหนูก็จะเป็นคนรับหน้าแทนน้องๆนะคะ
เป็นร่มโพร่มไทรของน้องๆ ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะพี่
รู้สึกกดดันตัวเองกันบ้างไหมคะเพราะว่าตอนนี้เกิร์ลกรุ๊ปแบบเยอะมากเลยแล้วเราก็เป็นเหมือนเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นมาไม่นานอะไรอย่างเงี้ยเรากดดันตัวเองบ้างไหมคะ
คือสำหรับหนูสำหรับพวกเราพวกเราหนูว่าพวกเราไม่กดดันค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็ทำส่วนของเราให้ดีที่สุดแล้วก็ คือ จะมีใครชอบเราไหมก็ขึ้นอยู่กับทุกๆคนนะคะ
ค่ะ แล้วก็
ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคน
อืมยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เรา คือเราเรียกได้ว่าถ้ายังไม่ได้โชว์อะไรทุกคนได้ดูเลย เหมือนเรายังสามารถ perform ทำคอนเทนต์อะไรหลาย ๆ อย่างให้ทุกคนได้ติดตามได้ ก็ถ้าในอนาคตก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ในอนาคตถ้า สมมติว่าเราไม่ได้อยู่ในวงแล้วเราอยากทำอะไรคะ
연기 쪽을 시도해 보고 싶습니다. 정말 어릴 때부터 꿈이었던 것 중에 하나가 배우였어서 배우도 꼭 해보고 싶은?
ได้
หนูก็อยากจะลองการแสดงดูนะคะ ถ้ามีผู้ใหญ่คนไหน <laughs> ให้โอกาสนะคะ แล้วก็อยากจะลองทำธุรกิจดูเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็สนใจเรื่องธุรกิจเหมือนกัน
โกโก้
ค่ะ
เออพริมถ้าพูดถึงเรื่องอาชีพก็ยัง
ไม่แน่ใจ
ในอนาคตข้างหน้าจะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งที่อยากทำแน่ๆคือสักวันหนึ่งหนูอยากไปเที่ยวคนเดียวค่ะอยากไปเที่ยวรอบโลกคนเดียว
backpack
No <laughs>
backpacking ไง
หนูก็อยากไปเที่ยวค่ะ แต่ว่าหนูต้องหางบก่อนนะคะ
ช่วงนี้ก็เตรียมเก็บหางบตัวเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะพี่
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆเราบ้างคะที่เขากำลังติดตามกำลังให้กำลังใจเราอยู่ตอนนี้
저희 드디어 저희 두 번째 싱글 Move On이 공개가 되었는데요. 와, 박수!
ว้า
네, 정말 저희가 오랜 기간 준비한 곡입니다. 그만큼 많은 관심과 많은 사랑 부탁드리고요. 저희가 앞으로 보여드릴 게 더 많으니까 많이 많이 기대해 주세요, 여러분들. 감사합니다. 아이리스.
ค่ะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามพวกเราแล้วก็ชื่นชมพวกเรา
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวในอีกในอีกนะอนาคตอย่างที่บอกว่ายังมีอีกหลายๆอย่างที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา ก็ฝากติดตามพวกเราต่อแล้วพวกเราก็จะ ปล่อยคอนเทนต์ออกมาให้ทุกคนได้ดูกันเพิ่มนะคะ
ก็ฝากติดตามซิงเกิลที่สองนะคะ อย่างที่พูดไป Move On นะคะ ติดตามได้ทางช่อง YouTube Channel นะคะ สี่ หนึ่ง หนึ่ง อี เอ็น ที และสำหรับใครที่ยังไม่เคยฟัง Come Get It Now ก็อย่าลืมไปฟังด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี <laughs> เรายังมีเอ่อ TikTok Twitter แล้วก็ ไอจี
Yes
นะคะ
<laughs> ต้องบอกให้หมด
<laughs> ก็ ไปไป follow ด้วยนะคะ arena underscore official ค่ะ
Follow ตาม เย้